สวัสดีจ้านักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูแหววนะคะ จะขึ้นเรื่องสร้างสรรค์งานเคลื่อนไหวนะคะ ในวิชาศิลปะศึกษานะคะ ซึ่งคุณครูนะคะก็ นำเอกสารประกอบนะคะ ลงมาไว้ให้เด็กๆดูและอธิบายไปนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่นำมาใช้นะคะ จะต้องหาง่ายสะอาดแล้วก็ไม่มีอันตรายนะคะ เด็กๆดูว่ามีอะไรบ้างกระดาษสีขวดนมเปรี้ยวนะคะ หรือว่าถ้วยไอศครีมนะคะ มีกาว มีกระดาษแก้วนะคะ อันนี้คือเราสามารถมาประยุกต์ใช้ได้นะคะ ตามจินตนาการของเรานะคะ ว่าเราจะทำเป็นงานเคลื่อนไหวแบบไหน นะคะ ทีนี้เรามาดูอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น มีกรรไกร มีดินสอนะคะ มีไม้ แขวนเสื้อผ้าพวกนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่คือตัวอย่างนะคะ ที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นตุ๊กตาฝาแฝดเห็นไหมคะ โดยใช้ขวดนมเปรี้ยวนะคะ คุณครูอธิบาย ในสไลด์นี้ด้วยนะคะ แล้วก็เก็บไว้ใน Google Classroom นะคะ ให้เด็กๆเข้าไปดูนะคะ อันนี้คือตัวอย่างที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นผลงานการเคลื่อนไหวนะคะ ที่นักเรียนตามนี้ก็ได้นะคะ ทำสวยกว่านี้ก็ได้ อีกอันนึงนะคะ ก็จะเป็น อ่าระฆัง เห็นไหมคะ เป็นระฆังบุปผานะคะ ก็จะใช้ แก้ว นะคะ โอเคค่ะ